สร้างมุม L M N มีขนาด 15 องศา พร้อมบอกชนิดของมุม สังเกตตัวอักษรที่อยู่ตรงกลาง ก็คือตัว M นะคะ เราจะกำหนดจุด M ก่อนค่ะ กำหนดจุด M จากจุด M นะคะ เราจะทำการลากเส้นค่ะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นจากจุด M ดังภาพ มีตัว M แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปกำหนดตัวอักษรต่อไปตามโจทย์ค่ะ กำหนดตัว N ตัว M อยู่ตรงกลางนะคะ ดังนั้นหัวลูกศรก็จะอยู่ทางตัว N ค่ะ เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัว N เราต้องการสร้างมุมให้มีขนาด 15 องศานะคะ เราจะใช้ครึ่งวงกลมช่วยในการวัดมุมค่ะ นำจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมวางให้ตรงจุด M ให้แนว0องศา ทับพอดีกับรังสี MN ดังภาพ จากจุด M นะคะ ไปตามรังสี MN จะมีเลข 0 กับ 180 เราก็ต้องเริ่มต้นจาก 0 จะวัดไปถึง 15 องศาตามที่โจทย์กำหนดนะคะ 0 แล้วต่อไป 10 ต่อไป 20 ถ้า 20 เกินจากที่โจทย์กำหนดใช่ไหมคะ เราต้องการแค่ 15 0 10 แล้วเรานับเพิ่มทีละ 1 ค่ะ ขีดเล็กๆที่อยู่ทางด้านบน 10 แล้ว 11 12 13 14 15 15 ก็นะคะ อยู่ตรงขีดยาวๆ ที่ชี้นะคะ เราจะใช้ดินสอค่ะ จุดไว้นะคะ ตรง 15 องศา ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอลากเส้นจากจุด M ไปยังจุดที่เราวัดไว้ 15 องศาค่ะ ลากเส้นต่อจุดดังภาพ M มีแล้ว N มีแล้ว ต่อไปก็คือตัวอะไรคะ ตัว L เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัว L ค่ะ ใช้วงเวียนปักที่จุด M เขียนส่วนโค้งดังภาพ เขียนขนาดของมุมกำกับค่ะ 15 องศา เราก็จะสร้างมุม L M N มีขนาด 15 องศาได้ดังภาพ แล้วมุมที่มีขนาด 15 องศาเป็นมุมชนิดใดนะคะ 15 องศา มีขนาดมากกว่า 0 องศา แต่น้อยกว่า 90 องศา มุมที่มีขนาดมากกว่า 0 องศา แต่น้อยกว่า 90 องศา เป็นมุมแหลม เราก็จะตอบได้ว่ามุม L M N เป็นมุมแหลม